ดูน้ำสิ <laughs> พอฮอดยามนี่ก็ถ่ายน้ำแล้ว น้ำขึ้นอีกแล้วเลย น้ำขึ้นอีกแล้ว จะท่วมอีกแล้ว ทุกคน ดูช่วยข่อยแน่ น้ำสิท่วมบ้านข่อยอีกแล้ว คุณเนี่ย อันนี้ยุบลงเลยนี่ โอ้ น่าสิตกทางพุ้นเนาะ อันบ้านบนบ้านหยัง
พัฒนานิคมเขาบอกว่าน้ำ รถ
ใช่เหรอ โอ้ย ฝนตกแค่นิดเดียว น้ำขึ้นซะเลย นี่เลยพี่น้อง
ถึงจะไม่มากนะครับ แต่ก็ยังได้ ได้ทุกปีด้วยนะครับ ได้ทุกปีด้วย
บรรยากาศ
ปีนี้ก็คาดว่า
ริมคลอง
ช่วงเปิดเทอมนี่แหละนะครับ ถึงจะแจก เพื่อจะให้เป็นทุนการศึกษา
อันนี้ยุบลงแล้วนี่ มาบ่ทัน เลิกงานมาบ่ทัน โอ้ย ดูของใด
ก็จะมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ก็เอาโครงการ
ดูรอยนี่ นี่ นี่ มันลงแล้วเนี่ย มันยุบลงแล้วนิดนึง แฮงอยู่เด้ ว่าแต่เริ่มฝนตก และเอาโลดเด้ น้ำ บ้านข่อยพี่น้องจ้า <laughs> สิเป็นแบบนี้ มาดูน้ำด้วยกันจ้า
ที่จริงมันขึ้นถึงนี่แล้วใช่ไหม
ใช่
แต่มันลดลงไปเหรอ
มันลดลงแล้ว อันนี้มันลดลงแล้ว ถ้าฝนตกแรงกว่านี้เนี่ย เรียบร้อยเลย อันนี้ฝนตกค่อยๆ หนึ่งนะ น่าจะตกพุ้นแหละ ข้างบนนั่นแหละ ซูมให้ดู ฝน ไปแล้วจ้า